นี่ นั่นนี่ละเจอฝูงเลย
นกยังไงเนาะ
นั่นว่าแล้วคัดใส่เลยนี่
นกนกยังไง
นก
อืม
เอ่อนกเอียงเอียงวะนกเอียงเอียงพอนกที่มันมีหอนไหม เขาเออนกเอียงเอียง
นั่นมายังมา
โอ้ยนี่คัดใส่เลยนี่ เอาแตาตัวยังไง
ฮัลโหล
เยี่ยงสาริกา
สาเอียงสาริกา มันมีหอน แท็กเอาเอาแตาตัวยังไงเนี่ย
ครับ
ตัวน้อยๆปล่อย มีตัวใหญ่อยู่นะสามนิ้วสี่นิ้วอยู่ เอา
ซอย
ปล่อยเลย นั่นน่ะเห็นบ่น่ะปล่อยรถนั่นน่ะ
สามหนึ่ง
<laughs> บอกแก๊กปล่อยตัวยังไงเอาตัวนี้หน่อยเหรอ นี่นี่สองตัวนี้เอา
ซอย
อันนั้นปล่อย ปล่อยปล่อยเลย
โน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 
เฮ้
นั่นนะ
โอ้นี่ นี่
ที่มือนะ ตอดลอยอยู่นะ เออนั่น
โอ้เอ็น เอ็นมันขึ้นไป นี่โอ้เต็มแม็กเลย
ขาวเต็มแผลเลย
อืม โดดดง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 เลยพ่อ
โอ้หนักตึก
<laughs> ปวดอ่ะปลาทีเดียว คักบ่บาดนี่คัดใส่เลย เต็มแหอีกแล้ว โอ้ไป สุดท้ายแล้ว น้องปล่อย
กดท้ายเป็นนี่
สุดท้ายแล้ว
อ๋อ อ๋อ
น้อยโพด ยกขึ้นเลยพอ หลายครับปลาปลาน้อยมีแต่ปลาน้อย
ตัวนี้ตัวนี้นะ ตัวใหญ่ เออ
กระมังเอาหัวนะ
แบบเต็มแม็กเลยนะ
ระวังสายไฟครับ <laughs> สูงหลายดิพาดสายไฟ
เอาแบบเต็มแม็กเลยนะ
เอ้เต็มแม็ก เอาเลยเอาเลยนะ กระมังมาก
ไม่เท่าไรไม่เท่าไรไม่เท่าไร
ยังไม่ได้ต่ำ
ไม่เท่าไร
ขาดตะลุนนี่ละ ตัวน้อยตัวน้อยลายขาดคอย
เด้อ
ขาดจับ คอย ทำอะไรตัวน้อยๆนึงเลย บุ้ม
โอ้โอ้โอ้ชนเหตุตับตับเลย
บอกแล้ว
ตัวน้อย
ชนเหตุตับตับเลย
เออ
โอ้ยเออเหรอเหรอเหรอ
กูจับตัวเล็กจนออกนะเนี่ย
ตัวโตสามนิ้วเนอะผม
ตัว
เลยนะเฮ้ยน้องมา
โอ้ยยาก
โอ้
มาแล้วรอบนี้รอบนี้
โอ้โห
นี่
โอ้หางแดงมาเลยเว้ย
โอ้ยตัวใหญ่นี่นี่ใส่นี่
หางแดงมาเลยเว้ย
อืม นี่ โอ้นี่แม่ได้ใส่นี่ อืม
นี่นะใส่ยังไง
นี่ดิ เนี่ยหางแดงเห็นมัน
หางแดงแดง
เอ้ยไงเราไงเรา
เบิ่ง หางแดงแดง
จะบอกว่า มันนี่มาลองแหใหม่เดี๋ยวดิ <laughs> แหใหม่แกะกล่อง
หางแดง
อืมหางแดง
เออ
เนาะ รอบปิดฉาก
เดี๋ยวไปเนาะ
ผมยัง
<laughs> มมี
บอกหิวมาเลย
เบาวิว